สวัสดีค่ะทุกคนเนยนะคะ ก็วันพรุ่งนี้นะคะเราจะมาทำคลิป morning routine ก่อนไปโรงเรียนนะคะ เราก็เลยมาเปิดคลิปตอนกลางคืนก่อนนอน เพราะว่าตอนนี้เราก็ใส่ชุดนอนแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยไปกันเลย ตอนนี้เราก็ตื่นแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปล้างหน้าแปรงฟันกันก่อนแล้วก็มาเจอกันตอนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว เย้ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเรานะคะจะออกไปซื้อกับข้าวกันไปดูกันเลย อาหารเช้าของเรานะคะก็คือโกโก้ คือโกโก้ แล้วก็จะเป็นขนมจีบ ไม่รู้ว่าจะกินกับอะไร ก็เลยกินโกโก้ขนมจีบ ก็ไปกินกันเลย
ทุกคนก็คงจะจบลงเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคลิป Morning Routine ก่อนไปโรงเรียนนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย